มีความสุขบนความล้มเหลว
ทำไมอะครับ
ก็เหมือนกับ
ความสุขมันควรจะมาจากความสำเร็จความร่ำรวยอะไรพวกนี้มากกว่าหรือเปล่า
อ่านี่ไงผมถึงบอกว่าความสุขนิยามมันหลากหลายมากคุณอยากจะมีความสุขคุณต้องอ่านเล่มนี้เพราะว่าคุณจะเปิดโลกทัศน์และคุณจะทำสามารถเข้าถึงความสุขในรูปแบบที่แตกต่างได้
อืม
ไอร์แลนด์เนี่ยนะครับเล่าถึงภูมิประเทศก่อนภูมิประเทศนี่แบบ ค่อนข้างจะเป็นบางทีก็มีภูเขาน้ำแข็งบางทีก็มีอะไรที่แบบหลากหลายคือมีบางทีไปเจอแบบว่า อย่างเช่นว่ามืดนะเขามืดคือความมืดเนี่ยนะครับบางทีเที่ยงนี่ยังมืดอยู่เลย
ประเทศเขาอยู่ใกล้ขั้วโลกนะฮะก็จะเป็นเรื่องอ่าแสงสว่างเรื่องอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่เหมือนปกติเท่าไหร่
อ่าใช่ ใช่แล้วบางทีก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยอาจจะแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยน้ำแข็งอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ซึ่งมันโรแมนติกนะอะไรเงี้ยบรรยากาศมันแบบแล้วเขาก็บอกว่าบางทีแบบมืดมากก็กินเหล้าอย่างเดียว
อ้าวซะงั้น
ไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยคือแบบไปเข้าผับนี่ก็เหล้าก็แพงแต่เขาบอกว่ายิ่งแพงยิ่งต้องกินเพราะว่ากินแล้วจะได้เมาทีเดียวคุ้มอะไรเงี้ยคือนั่นแหละแล้วก็ชีวิตเขาก็แบบเหมือนกับว่าพอเป็นอย่างเงี้ยเหมือนบรรยากาศมันเอื้อด้วยไงมันก็แบบไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเขาคือในท่ามกลางบรรยากาศที่มันน่าเบื่อหรือบรรยากาศที่มันมีสีสันเยอะๆแบบบางทีแย่ๆนะมันก็กลับทำให้คนเนี่ย เคยชินกับความล้มเหลวคือหมายความว่าเขาสามารถที่จะทดลองทำสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา
<laughs> ครับผม
นะครับคือพูดง่ายคือประเทศไอร์แลนด์ประเทศแห่งศิลปินทุกคนเป็นศิลปินหมด
คือคือคนกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจถ้าเกิดจะล้มเหลวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับและจากการค้นคว้าที่ผมศึกษาเรื่องครีเอทีฟมานะเขาบอกว่าความล้มเหลวจะนำไปสู่ครีเอทีฟครับเราต้องสะสมความล้มเหลวมากพอแล้วท่ามกลางกองขยะเนี่ยเราจะได้เพชรเม็ดงามขึ้นมา
อืม
นะครับซึ่งคนไอร์แลนด์ก็รู้นะสุดท้ายแล้วเนี่ยคือพอไปพอทุกคนเป็นศิลปินได้หมดใช่ไหมมันกลายเป็นว่าอะไรปะมีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าแต่ไอ้ขยะเนี่ยมันมีคุณค่าสำหรับคนที่ทำไง
ครับ
แล้วบางคนอาจจะชอบขยะคือมันแล้วแต่รสนิยมด้วยไงอืมนี่เนี่ยคือคือรายละเอียดของความล้มเหลวไงคือการล้มเหลวแต่เราได้ลองสิ่งที่สร้างสรรค์มันก็กลายเป็นความสุข
อืม ครับผม
นะครับ
ทีนี้มีมีประเทศไหนที่มีความสุขแบบที่เราเชื่อเชื่อกันไหมฮะเช่นว่าความสุขบนความสำเร็จรุ่ล่วงอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ๋อ อังกฤษครับ
อังกฤษ
ความสุขคืองานที่คืบหน้าไป
ยังไงครับ
ครับ คือคนอังกฤษนะครับผู้ดีไงคือผู้ดีนี่จะไม่แสดงอะไรตรงๆครับอ่าคุณคุณเคยได้ยินไหมผู้ดีนี่
อืม จะต้องใบ้ด้วยกิริยาท่าทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้คิดเองนิดนึง
อ่า อ่าคือนี่ไหมผู้ดีนี่เวลาด่าคนเนี่ยบางทีสามวันถึงจะรู้สามวันค่อยรู้
อ๋อต้องไปนอนคิดมาก่อน
เออผู้ดีอังกฤษคืออังกฤษโอเคตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นผู้ดีแบบแบบเดิมๆแล้วแต่ว่าเขาก็มีลักษณะแบบ ไม่บอกตรงๆนะครับ
อืมก็ยังยังการอ่าเขาเรียกอะไรการ
และ
imply ใช่ไหมยังยังซ่อนอยู่ในวัฒนธรรม
ครับ ครับนี่ไงถึงบอกว่างานที่คืบหน้าไปช้าๆถ้าคืบหน้าแบบฟู่ฟ้าแบบร่ำรวยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไง อ่าอันนี้อังกฤษเหมือนคืบหน้าไปช้าแล้วก็ภูมิใจพึงใจนะโอ้แล้ว
อืม ค่อยๆสำเร็จไต่เต้าไปทีละขั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแบบอ่าทำแล้วสำเร็จลุล่วงเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมบริโภคนิยมแบบอเมริกาอย่างไรปะ
อ่า อเมริกา ใช่ใช่
ของอเมริกานี่เป็นยังไงครับความสุข
เขาเขาบอกว่าความสุขคือบ้าน
อืม
คืออเมริกาเนี่ยบางทีเขาวัดความสำเร็จด้วยวัตถุสิ่งของใช่ไหมฮะ
เช่นเช่นเศรษฐีผมเป็นเศรษฐีผมก็ซื้อเรือยอชต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะซื้อบ้านใหญ่ๆอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่แต่ทีนี้อเมริกาเนี่ยมันมีแปลกอย่างนึงนะที่ผมอ่านผมก็อ่านบ่อยนะเขาจะชอบเน้นคำว่าบ้านคือเหมือนอเมริกาแม้ว่าจะวัตถุนิยมนะแต่เขาเขาเหมือนกับบ้านเป็นแหล่งที่พักพิงของเขา นะครับในบ้านนี่บางทีอาจจะไม่ได้แบบว่าไปเน้นอะไรมากมายแต่ว่าคนอเมริกาต้องการมีบ้านแล้ววัฒนธรรมเขาแปลกอย่างนึงนะถ้าคุณไปสังเกตคือเขาจะชอบย้ายบ้าน อืมย้ายเป็นว่าเล่นเลยนะครับแล้วในเรื่องเนี้ยเหมือนกับว่า ผู้เขียนก็ไปรู้จักคนหนึ่งซึ่งเขาแบบเหมือนพยายามแบบคล้ายๆว่าแข่งกันหาบ้านใหม่ๆคือมันจะมีอย่างบางย่านเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยเจริญไม่เท่ากันนะ บางบางอันเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนคล้ายๆว่ากึ่งกึ่งชนบทหน่อย
ครับ
นะครับเขาก็บางคนเขามองให้อ๋อเนี่ยทำเลตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะแบบเขาจะเลือกนะครับว่าเช่นต้องมีแบบมีมีการใกล้สาธารณูปโภคอะไรบางอย่างนะหรือว่ามีใกล้แบบเหมือนกับว่าเช่นถ้าไม่มีสตาร์บัคมาเปิดหรืออะไรเงี้ยเขาจะเขาอาจจะอยากที่จะอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยคือพวกนี้คือบางทีเขาจะหลีกหนีอะไรที่แบบจำเจที่แบบเป็นแมคโดนัลล์เป็นอะไรเงี้ยเนี่ยอาจจะเป็นดัชนีในการเลือกบ้านของเขา
อืม ผมเห็นเศรษฐีอเมริกาชอบมีฟาร์มม้านะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า
เออเออ
ใช่ไหม
ครับแต่ทีนี้นี่ก็คือ กำลังจะบอกว่า คนอเมริกาเนี่ยนะครับก็คือว่าจะย้ายบ้านไปในมุมแปลกๆและแข่งกันนะพอพอมีคนอื่นๆย้ายมาเยอะนะย้ายหนีคือเขาย้ายบ้านไปว่าเล่นนะ
อืม ครับ
คือความสุขอาจจะอาจจะเป็นเหมือนกับว่าได้เก่งได้เก่งในสิ่งที่เฮ้ยฉันเป็นผู้นำแฟชั่นผมคิดว่าบ้านคือแฟชั่นของคนอเมริกา
ก็ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์ใหม่ๆด้วยก็คือไม่ไม่อยากอยู่ติดที่เก่าเดิมๆนะฮะ
ครับ
ทีนี้อ่าของเมืองไทยล่ะครับตกลงของเมืองไทยเป็นยังไงฮะ
อ้าวเรามาปิดท้ายที่เมืองไทย
ความสุขของเมืองไทยคือ
คือการไม่คิดครับ
การไม่คิดเป็นยังไงครับ
ครับ ก็คือว่าคือเหมือนด่านะมีคนชอบบอกว่าหนังสือนี้ด่าแต่ผมว่าไม่ใช่ด่านะคือพูดได้คือว่าคนไทยจะบอกว่าเฮ้ยอย่าคิดมากนะได้ยินนะอ่า
ใช่ไหมเอออย่าคิดมากเลยอะไรเงี้ย
อ่าไม่เป็นไร
ครับ
อะไรเงี้ยเออคนไทยจะระแวงความคิดอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นรายการนะคุณอิสริยะคงจะจำได้ที่บอกว่า คนที่มันมัวแต่ไปวัดความสุขคิดหาความสุขมันจะเป็นคนที่
ไม่มีความสุข
<laughs> นี่ไงคือคนไทยนี่มีความสุขเยอะนะอืมแล้วก็คือในเรื่องเนี่ยเขาจะบอกว่าผู้หญิง เนี่ยไทยแต่งงานกับฝรั่งนะแล้วฝรั่งมาอยู่เหมือนกับว่าก็ไม่เชิงว่ามาอยู่กินกันนะเขาจะชอบทักฝรั่งเสมอว่าเออเนี่ยอยู่คิดมากไปแล้ว อะไรเงี้ยอืม
คือคือคนไทยเราเองเราก็อาจจะมองว่าเฉยๆแต่ทีนี้พอมีฝรั่งหรือมีคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมมาเทียบเนี่ย คนไทยกลับเป็นว่าไม่ค่อยคิดมากเหมือนฝรั่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือในเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าเราอะชอบไปติดว่าการคิดเนี่ยคือเป็นผู้รู้เป็นปัญญาแต่พอไม่คิดเนี่ยกลายเป็นไม่ฉลาดแต่จริงไม่ใช่ในเรื่องนี้ก็จะบอกว่าการไม่คิดหรือบางทีปล่อยให้มันคือไม่ใช่ว่าคนไทยเนี่ยไม่คิดอะไรเลยนะแต่หมายว่าในเมื่อเราแก้อะไรไม่ได้แล้วเนี่ยการหยุดคิดเนี่ย มันอาจจะดีกว่ามันอาจจะเหมือนกับตั้งสติอะ อะไรเงี้ยฮะ ครับ
ครับโอเคครับก็ผมก็คิดว่าเราก็ได้นิยามของความสุขในของประเทศต่างๆไปแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ผมว่ารายละเอียดเนี่ยท่านผู้อ่านก็ไปติดตามกันได้นะฮะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
The Geography of Bliss หรือแปลไทยว่าภูมิศาสตร์ของความสุขครับ
ครับผม
นะครับ
ก็ไปติดตามซื้ออ่านกันได้นะครับก็เพื่อจะได้รู้จักกับความสุขได้ดีมากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็วันนี้ผมกับคุณเจริญชัยก็คงขอลาไปแค่นี้นะครับครับผมโอเคครับสวัสดี
ครับ ครับ